สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กรรชัยขอพูดแทนสังคมปมแจ็ก เรียกได้ว่าเป็นประเด็นดราม่าที่ชาวเน็ตให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากจากกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปแจ็คแป๊บโฮยูทูบเบอร์ดังรายหนึ่งได้ขึ้นไปย่ำบนโต๊ะอาหารญี่ปุ่นที่มีผู้ร่วมโต๊ะอยู่เป็นจำนวนมากจนกลายเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์อย่างหนักว่าเป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่และต่อมาแจ็คแป๊บโฮก็ได้ไลฟ์สดชี้แจงประเด็นดังกล่าวก่อนร้านอาหารดังกล่าวจะยอมจบทุกอย่างและปิดร้านเปลี่ยนโต๊ะบาร์ไม้ใหม่หมดพร้อมห้ามปรามไม่ให้ลูกค้าทำแบบนี้อีกล่าสุดประเด็นนี้ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ได้หยิบมาพูดคุยก็มีบางช่วงบางตอนที่หนุ่มกรรชัยผู้ประกาศข่าวพูดถึงซีนที่แจ็คแป๊บโฮใช้เท้าปิดโทรศัพท์แล้วบอกว่าโทรศัพท์กูใช้ตีนกดได้เปล่ากูต้องขอเปล่ากูต้องขอไหมกูจะมีมารยาทไหมจบละกูกดละจุดนี้เองทางด้านหนุ่มได้ตอบแทนสังคมว่าพี่ตอบแทนคนดูแล้วกันนะแจ็คนะอย่าโกรธนะแจ็คนะแจ็คเอาตีนปิดโทรศัพท์ตัวเองไม่มีใครโกรธแต่ถ้าปิดโทรศัพท์พี่ก็ต้องโดนกลับไปเหมือนกันลักษณะเหมือนกันครับเอาเท้าลูบหน้าตัวเองไม่มีใครว่าแต่ถ้าลูบหน้าคนอื่นก็ต้องโดนเป็นเรื่องปกติท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ